สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาถ่ายทำในบ้านนะครับ เพราะว่าที่โรงเห็ดเนี่ยเขานึ่งเห็ดอยู่นะครับ มันมีเสียงดังก็เลยถ่ายทำไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายทำที่นี่ วันนี้จะพามาดูวิธีการ เตรียมเชื้อนะครับ เตรียมเชื้อเห็ดโคนน้อยนะครับ เพราะว่าเชื้อเห็ดโคนน้อยเนี่ยมันไม่เหมือนเชื้อชนิดอื่นนะฮะ มันมีกระบวนการและขั้นตอนนะฮะ เชื้อชนิดอื่นเนี่ยเคยทำไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับผม ทำไมเราจะต้องรู้วิธีการเตรียมเชื้อนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำก้อนเห็ดโคนน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมเชื้อให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปทำก้อนนะฮะ คลิปต่อไปเนี่ยทำก้อนนะครับ แล้วก็ทำโรงเรือนเปิดดอกเห็ดโคนน้อยแบบง่ายนะฮะ ใช้ต้นทุนต่ำนะฮะ โอเค วันนี้ก็เลยต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้กันก่อนนะฮะ วิธีการเตรียมเชื้อเห็ดโคนน้อยนะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน3นะฮะ3ชนิด มีเห็ดภูฐานนะครับ อันนี้เป็นเห็ดกระด้าง แล้วตัวนี้ก็เป็น เห็ดโคนน้อยนะครับผม เราจะพูดถึงเห็ดโคนน้อยเป็นหลักนะฮะ เห็ดไอ้กระด้างเนี่ยเราจะมาทำให้ดูในคลิปถัดๆไปนะฮะ เพราะว่ามันจะมีคิวทำต่อจากเห็ดโคนน้อยนั่นเองนะครับผม เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับผม เพื่อนๆครับไอเนี้ยตามใบที่เขาเขียนมาในที่เขาติดมาที่ข้างขวดนี่นะครับเขาจะเขียนมาให้เรานะครับว่าเขาทำการผลิตวันไหน การผลิตคืออะไรผลิตก็คือการเอาวุ้นนะครับเนี่ยถ้าเห็นในจุดเล็กๆตรงนี้ มันจะมีวุ้นนะฮะเป็นวุ้น PDA เขาจะตักเอาวุ้นที่เชื้อเดินเต็มแล้วนะครับ เอามาป้ายลง ที่ข้างขวดนะครับริมนี้เพื่อที่จะให้เชื้อเห็ดนะครับ เส้นใยเนี่ยมันเดินกินในข้าวฟ่างนะฮะเราจะเรียกเชื้อตัวนี้ว่าเชื้อข้าวฟ่างหรือเชื้อขยายนั่นเองนะฮะเชื้อเนี่ยอย่างที่เคยกล่าวไปแล้วในหลายๆคลิปนะครับไอตัวเชื้อภูฐานเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการเดินนะครับประมาณ 13-14 วันก็จะเต็มขวดนะฮะเชื้อเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มตัดลงวุ้นเมื่อวันที่3เดือน2นะครับเดี๋ยวเราจะลองนับดูนะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 13 วันพอดีนะครับเนี่ยเชื้อภูฐานเขาจะเดินเต็มขวดพอดีนะครับเชื้อภูฐานเนี่ยถ้าเดินเต็มขวดในกำหนดนะครับแล้วก็เส้นใยชี้ฟูอย่างนี้นะครับข้างในก็ฟูขาวอย่างนี้ถือว่าเป็นเชื้อที่แข็งแรงนะครับเชื้อที่แข็งแรงได้มาตรฐานถ้าเราเอาไปใช้เนี่ยก็จะได้ผลผลิตที่ดีตามมาตรฐานนะฮะเพราะฉะนั้น เวลาเราสังเกตเชื้อเนี่ยนะครับอย่างแรกที่เราต้องดูเลยก็คือ1วันครบกำหนดนะครับ ถ้าเชื้อชนิดไหนนะครับครบกำหนดตามวันเวลานะครับให้ถือว่าเชื้อชนิดนั้นนะครับแข็งแรงสมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับผมส่วนกรณีอื่นๆเนี่ยเราต้องมาดูกันต่อไปเช่นการปนเปื้อนอะไรในขวดอย่างเงี้ยนะครับผม เอาละครับทีนี้ประเด็นที่จะสื่อก็คืออะไรนะฮะเชื้อทั้ง3ชนิดเนี่ยนะครับผมสั่งมาเนี่ย สั่งมาใช้เนี่ยเขาแต้มเชื้อภายในวันเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับเห็ดกระด้างหรือเห็ดโคนน้อยนะครับก็แต้มเชื้อภายในวันเดียวกันหมดเลยนะครับเห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยเขาก็เต็ม13วัน14วันเนี่ยตามกำหนดนะฮะเห็ดกระด้างก็เต็มเหมือนกัน 13-14 วันก็คือเขาแต้มวันที่3เหมือนกันนะครับแต่เราลองมาสังเกตนะครับเห็ดโคนน้อยเพิ่งจะเดินได้เท่านี้เองนะครับก็จะประมาณเท่าตูดขวดโซดานะครับเท่าตูดขวดที่เขาใส่เนี่ยทำไมเขาถึงเดินช้านะครับ เชื้อของเขาเนี่ยลักษณะเส้นใยเขาจะหยาบหนานะครับเขาจะใช้เวลาในการเดินนะมากกว่าไอเชื้อพวกเชื้อกระด้างหรือว่าเชื้อเห็ดภูฐานนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการเตรียมเชื้อเห็ดโคนน้อยนะครับเราทำอย่างนี้ครับคือถ้าสมมติว่าเราได้มานะครับมันแต้มนะครับเราก็รอนะครับรอให้เชื้อเขาตีวงออกมาใช้ระยะเวลาประมาณ 8-10 วันนะครับผมพอเชื้อเราเดินโตนะฮะโตกว่าเหรียญ10สักหน่อยนะครับ อาจจะไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ไอ้ที่มันใหญ่ขนาดนี้เพราะผมไม่ได้ไปดูมันนะครับผม ทำงานอย่างอื่นเพลินไปหน่อยก็เลยไม่มีเวลาไปดูเชื้อก็เลยกลายเป็นเชื้อวงใหญ่นะเชื้อวงใหญ่มันจะมีปัญหาอะไรไหมเชื้อวงใหญ่มันก็จะเกิดดอกอย่างนี้ฮะดอกประเภทนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วมันดีหรือไม่ดีเดี๋ยวผมพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่มาพูดกันต่อถึงวิธีการเตรียมต่อนะครับ พอเชื้อนะครับเขาเดินนะครับมาประมาณเนี้ยใหญ่กว่าเหรียญ10สักหน่อยนะครับเอาสักแค่นี้ก็พอนะราวๆ8-10 วันเนี่ยเชื้อเขาจะเดินประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้เพื่อนๆดู เอาแค่นี้เนี่ยประมาณนี้ก็พอครับเชื้อจะเดินมาประมาณแค่นี้เราก็ต้องทุบครับทุบเพื่อให้เส้นใยเขาเนี่ยกระจายนะฮะตอนนี้เส้นใยเขาเกาะอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยเขาให้เขาเดินไปเรื่อยๆนะครับมันจะใช้เวลานานครับเกินกว่า20วันแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เชื้อเห็ดโคนน้อยนะครับจำเป็นที่เราจะต้องเอาเนี่ยนะฮะเอาเชื้อเนี่ยครับพอ 8-10 วันแล้วเราก็ต้องทำการทุบครับ เราทำการทุบเขาไว้เลยนะครับทุบไว้อย่างนี้นะครับเพื่อให้เส้นใยนะครับที่เมื่อกี้เขาเดินเป็นวงเนี่ยนะครับมันแตกตัวกระจายไปทั่วขวดนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มเดินจากจุดที่เขากระจายนะครับไปรอบๆนะฮะ แล้วระยะเวลาการเดินของเขาเนี่ยมันจะสั้นลงนะครับคือภายใน4วันเนี่ยนะครับเชื้อเนี่ยประมาณ 3-4 วันเนี่ยนะครับเชื้อที่อยู่ในข้าวฟ่างเนี่ยเขาจะเดินออกมาแล้วก็กินพวกเมล็ดข้าวฟ่างที่อยู่ด้านข้างนะฮะจนนะครับมันคุมหมดเลยนะครับจนคุมเมล็ดข้าวฟ่างทั้งหมดเลยก็จะใช้เวลาไม่เกิน4วันนะครับผมถ้าเขาคุมจนหมดแล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาเชื้อข้าวฟ่างนี้เอาไปใช้งานได้นะครับผมแต่นะฮะในที่นี้สมมุติว่าเราเจอเนี่ยนะครับขวดที่มันเป็นดอก เพราะว่าเราทุบเขาช้าไปหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าประมาณ 8-10 วันเราก็ควรทุบแล้วแต่อันเนี้ยมันล่วงเลยมาจนถึง13วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอ13วันแล้วนะครับเห็ดเขาก็เริ่มที่จะเจริญเติบโตในขวดถ้าเราปล่อยให้เขาเจริญเติบโตในขวดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นพอเขาโตขึ้นมานะครับโตขึ้นมามีหมวกดอกแล้วก็บานสุดท้ายเขาจะกลายเป็นเห็ดสีดำนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยหมึกสปอร์ลงมาปนเปื้อนอยู่ในขวดของเรานะครับทำให้เชื้อของเราเนี่ยมันด้อยคุณภาพถ้าใครเคยทำนะครับใครเคยทำเห็ดชนิดนี้เวลาที่เราเก็บไม่ทันเนี่ยเห็ดจะเป็นหมึกนะครับแล้วก็ดำนะฮะสังเกตว่าก้อนที่เห็ดเขาทิ้งสปอร์หมึกสีดำลงไปเนี่ยจนหน้าก้อนเราดำเนี่ยนะครับเห็ดก็จะขึ้นน้อยจะเกิดน้อยจะไม่ค่อยเกิดนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับอย่าพยายามให้เกิดดอกในขวดจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดดอกในขวดสุดท้ายเขาจะโตครับโตแล้วก็ปล่อยสปอร์ลงมาเปื้อนไปในข้าวฟ่างนะฮะทำให้เชื้อข้าวฟ่างเรามันปนเปื้อนนะฮะแล้วก็เวลาไปใช้เนี่ยมันก็มีความเสียหายเสี่ยงได้ประมาณหนึ่งนะครับผม นี่ก็คือวิธีการเตรียมเชื้อเห็ดโคนน้อยนะครับคือพอครบ 8-10 วันแล้วเราต้องทุบให้เขากระจายให้เส้นใยที่มันเดินเกาะกันทีแรกเนี่ยกระจายไปทั่วขวดเพื่อให้มันกินข้าวฟ่างให้หมดนะครับพอ4วันเนี่ยมันเริ่มฟูใช้ได้นะครับเราก็เอาเชื้อเนี้ยไปใช้ได้เลยนะครับผมแต่นะฮะลองสังเกตขวดนี้นะครับขวดนี้เนี่ยเห็นไหมครับทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นวงสวยงามดีแต่ว่าอันนี้มันมีเชื้อที่มันขึ้นแทรกซ้อนมาอีกข้างในนี้นะฮะเรายังมองไม่แน่ชัดนะครับว่ามันเป็นสาเหตุที่ว่าไอตัวมีชิ้นวุ้นหลุดลงไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้สีมันเริ่มเข้มขึ้นนะครับ ถ้าทางที่ดีนะครับถ้ามันไม่เดินเป็นวงแบบนี้นะครับเราก็จะไม่ใช้นะฮะอย่างเชื้ออันนี้นะครับเราก็เอาออกไปเลยนะครับถือว่าตีซะว่ามันเป็นการปนเปื้อนนะครับเพราะว่าถ้าไปใช้เนี่ยมันเสี่ยงที่จะเกิดราเขียวนะครับผมโอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการ เตรียมเชื้อเห็ดโคนน้อยแบบง่ายๆนะฮะดูกันแล้วก็น่าจะนำเอาไปปฏิบัติได้ทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า ไอ้เจ้าก้อนเห็ดโคนน้อยที่เราจะทำเนี่ย มันแตกต่างกับพวกเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดตัวอื่นอย่างไรนะฮะทั้งเรื่องอาหารที่ใส่เข้าไปนะครับเราต้องใส่อะไรเพิ่มและเราต้องลดอะไรลงนะฮะขนาดของก้อนก็มีส่วนนะฮะเพราะว่าเห็ดโคนน้อยเนี่ยก้อนเขาจะเล็กๆเตี้ยๆแค่นี้นะครับทำไมถึงต้องเล็กทำไมถึงต้องเตี้ยทำไมถึงไม่ทำก้อนใหญ่โตให้มันออกเยอะแยะดกๆเหมือนกับเห็ดนางฟ้าได้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะทำเป็นตอนต่อไปเพื่อมาคลายข้อสงสัยกันวันนี้นะครับเราเตรียมเชื้อไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเราทำก้อนเสร็จเอาเชื้อไปหยอดแล้วเดี๋ยวเราคอยติดตามผลดูนะครับว่า เห็ดที่เราทำเนี่ยมันจะออกดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็วิธีการคุมโรงอีกนะฮะดูซิว่าโรงเรือนมันเนี่ยต้องมืดประมาณไหนนะฮะต้องมีอากาศเข้าแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไว้ต่อกันในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยใครยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับใครอยากได้ก้อนเห็ดนะครับ กดสั่งได้ใน Shopee Lazada อยู่ใน Description จะมีลิงก์อยู่นะครับส่วนเห็ดโคนน้อยเนี่ยใครอยากได้ไปเปิดไปลองนะครับรออีกสัก น่าจะประมาณเดี๋ยวนะ4บวกกับ8อีกประมาณ12วันนะครับก็จะมีก้อนเห็ดโคนน้อยจำหน่ายด้วยนะครับ12-13 วันราวๆเนี้ยพอเอาไปเปิดก็เปิดได้เลยนะครับเห็ดโคนน้อยมันจะเร็วมากนะครับผมโอเคก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ